สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีอุปกรณ์ต่อพ่วงมือสองนำเสนอค่ะ ตัวนี้เป็นผานพรวนหกนะคะ เป็นผานพรวนหกตราช้างรุ่น ดี เอช สองสี่หก เอฟ Heavy Plus ค่ะ ตัวนี้ใส่ สี่สิบห้า สี่สิบเจ็ด ห้าสิบ นะคะ เป็นผานพรวนมือสองสภาพสวย ตัวนี้เกือบใหม่เลยนะคะ สีสันสวยเดิมค่ะ ตัวนี้เดิมๆทุกจุดนะคะ สีสันเดิมนะคะ ตัวโครงไม่มีรอยออกรอยดามค่ะ ตัวใบนะคะ นี่ค่ะ ใบเต็มเลยนะคะ เป็นผานพรวนมือสองสภาพสวยๆนะคะ ดี เอช สองสี่หก เอฟ Heavy Plus จากตราช้างค่ะ พวงนี้ราคาไม่แพงนะคะ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ นี่เลยค่ะ ท่านใดมองหาอยู่สำหรับผานมือสองสภาพสวยๆเกือบใหม่ เป็นผานหกใบยี่สิบสี่จากตราช้างนะคะ สีสันสวยเดิมนะคะ ตัวโครงไม่มีออกไม่มีดามค่ะ ราคาไม่แพงด้วยมองหากันอยู่สอบถามได้เลยนะคะ สินค้าอยู่กำแพงเพชร มีบริการจัดส่งนะ ค่าขนส่งตามระยะทางนะคะ ขอบพระคุณค่ะ